เอาเลยครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวแอดออนนะผมซึ่งแอดออนที่ผมจะมารีวิวนั่นคือเนี่ยผมท่านผู้ชมอาจจะเห็นอยู่แล้วที่ผมแต่งกายด้วยชุดอะไรนะนี่แอดออนดาบพิฆาตอสูรเอ้ยนี่ทันจิโร่นี่หว่าเดี๋ยวค่อยดูทีหลังนะ ก็ spawn มันก็ spawn แบบสุ่มนะ render ว่าตัวอะไรตัวอะไรมันก็จะมีการสู้กันด้วยนะนี่คือตัวประกอบนะครับมา ขั้นแรกนะผมเราก็มาดูที่ข้างล่างนี้เลยเนี่ยมีเยอะมากเลยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมดู มีทั้งหน้ากากทั้งชุดทั้งแบบนี่อยู่ในอะไรนะแขนอะไรแบบเนี้ย เครื่องแต่งกายอะไรแบบโคตรเท่แล้วก็มีดาบนะนี่แล้วก็มีอาวุธของอสูรด้วยนะท่านผู้ชมไม่ดูประมาณนี้นะ มานะผมขั้นแรกผมก็จะเดี๋ยว ขอเป็นไล่เลยก็ได้มา เริ่มจากอาวุธนี่นะผม หนึ่งนะมา นี่ผมดาบก็ดาบของใครไม่รู้ ไฮโร่อะไรไม่รู้นี่ก็จะมีเอฟเฟกต์กว่านี้ด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้ไม่มีท่าใช่ไหมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูท่าทางกัน ว่าจะมีท่าทางหรือเปล่า ไม่มีนะอันนี้นะ โอเคประมาณนี้นะครับดาบที่2นะครับนี่ก็ดาบอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดู นี่อันนี้จะเป็นดาบตัวประกอบนะครับ ดาบที่3นะของใครเนี่ยดาบไม้ไผ่เหรอ อ๋อโอ้โหยากชิบหาย กดค้างดู นี่กดค้างผมเลยกดค้างอันนี้ นี่ ลืมไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ น่าจะนั่งก่อนนะครับ โอเคอันนี้ปกตินะ นี่อันนี้ของอะไรนะ จำไม่ได้เลยครับผมนี่มันก็จะเวลาเปลี่ยนท่าทางครับให้ท่านผู้ชมกดนั่งนะครับนี่เห็นไหมดูนั่งมันก็จะเปลี่ยนท่าทางให้แล้วก็ผมเลยบอกเขาจะสปอนพวก ที่อยู่ของพวก นักล่ากับอสูรด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวพาเข้าไปดูก่อนนะครับก่อนจะรีวิวอาวุธนะครับผมก็ให้ดูประมาณนี้นี่ให้ดูนี่จากพวกอสูรที่บุกมาแล้วนะครับ มารีวิว อาวุธของเรากันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมา นี่กดค้างนะครับในการใช้ท่า นี่ดูท่านผู้ชม เฮ้ยอันนี้มันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมขอเสกโกเลมแล้วกันนะครับ ไม่ผมอาจจะไม่รีวิวครบท่านะเพราะของมีหลายอย่างมากที่ต้องรีวิวอีกนะครับโอเคกดนั่งแล้วก็เปลี่ยนท่าได้ครับนี่ นะครับก็จะมานี้นะครับนี่ นั่งอีก นี่โอ้โหท่านผู้ชม โอเคมาท่าท้ายที่เหลือท่านผู้ชมไปลองกันนะ นี่ ฟันธรรมดาก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยนะมาดาบต่อมา ไม้ไผ่นะครับมา นี่โอ้โหโคตรยาวเลยท่านผู้ชม เอามาเอาอีก นี่ นะครับผมผมก็เป็นมุมมองที่หนึ่งกันแล้วกันนะครับ มันง่ายกว่านะผมว่าสำหรับผมนะ มาดูกัน นี่เปลี่ยนท่าดูดิ โอ้โหนะครับก็จะมานี้นะครับ มา ดาบพี่อะไรไม่รู้นี่กดค้าง ก็จะมานี้นะกดค้างกดฟันธรรมดาก็จะมีเอฟเฟกต์อยู่ด้วย โอเคเปลี่ยนท่ากัน อ่าฮะ โอเค นี่ดู นะครับ คลิปนี้ผมว่ายาวแน่ยาวแน่นอนนะครับเรื่อยๆครับชิวๆนะครับแฟนผมก็ยังไม่มาทีนะ มาต่อมา ดาบยูชิโร่ใช่ไหมไม่รู้อ่ะ นี่ดาบไฟนะครับ ฟันธรรมดาดูนี่ยังไม่ดูเอฟเฟกต์ไฟนะครับ โหโคตรเท่ท่านผู้ชม กดค้างอ่ะฮะ มันจะกดค้างกดนั่งเปลี่ยนท่าเออกดค้างอะไรถูกแล้วพูดอะไรเนี่ยโอเค ก็จะมานี้นะมากดค้างกัน นี่ท่ามังกรนะครับเปลี่ยนท่าอีก อันนี้ท่าอะไรโอเคมาดาบอะไร เอฟเฟกต์ก็จะมานี้นะโอเคมา นี่ คลื่นของเสาหลักดาบของเสาหลักใช่ไหมอันนี้จำได้ นี่นะครับผม อ่าฮะโอเคดาบต่อมาคือดาบของอินุสุเกะใช่ไหมมา กดค้างไม่มีอะไรเกิดขึ้นต้องนั่งหรือเปล่า ไม่นะครับ ก็จะมานี้ต่อมาปานคนคอนนะผมว่าอินุสุเกะน่าจะต้องถือสองข้างใช่ปะเดี๋ยวลองดูดิ ไม่นะ เดี๋ยวผมขอลองดูดาบอินุสุเกะก่อนนะครับเผื่อจะพลาดไปนะครับเดี๋ยว น่าจะมีนะหรือไม่มีก็รีวิวเรื่อยๆก่อนนะท่านผู้ชมมา ต่อมานะครับปานคนคอนนะครับ นี่ ไม่มีท่านะครับปานคนคอนต่อมาเลย เรนโกคุนะครับ นี่เอฟเฟกต์ดูโคตรสวยเลยท่านผู้ชมมีไฟด้วยนะสังเกตดีๆไว้ดู มา ต่อมาท่าอะไร โอ้ โป้งนะครับโอ้ไม่โดนว่ะ นี่ตุยเลย นะครับดาบของเรนโกคุนะครับ โอเคท่าถัดไปท่าอะไรวะ นี่โอ้โคตรเท่ท่านผู้ชม ไฟรอบตัวนะครับ โอ้โหนั่นในหัวมังกรมาแล้วท่านผู้ชมโคตรเท่เลยท่านผู้ชมดูอีกที นี่ดูอีกทีดิ โอ้โหโคตรเท่ท่านผู้ชม ดาบมันเล็กนะครับ มีท่าหรือเปล่า โอเคเปลี่ยนท่าได้นะ ไอ้เมื่อกี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้มันอยู่รอบๆตัวนะครับ โคตรเท่เลย โอ้โห ร่ายรำนะครับ <laughs> โอ้โหโคตรยาวเลย พุ่งนะครับแล้วพุ่งแล้วก็ฟันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ มา ต่อมาดาบอะไร โอ้โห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 สายฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านนู้นโอ้โหไม่รู้จะเคสอะไรก่อนเนี่ย นี่ครับมันก็เล่นได้ไหมนี่ครับผม เสาหลัก ใช่ปะเออไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่แหละ นะครับก็จะมีพวกม็อบด้วยม็อบผมก็ค่อยมารีวิวทีหลังนะครับโอเค มาต่อมาคืออะไร กดค้าง โอ้โหโอ้โห โอเค เปลี่ยนท่าเลยนี่ วับท่าเลยนี่พุ่งนะครับ ก็จะมานี้ครับมาต่อมากระดาบของไคกาคุนะครับ ฟันธรรมดาด้วย โอ้โหช่างอ่อนแอซะเหลือเกินนะเจ้า มาเปลี่ยนท่า นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหท่านผู้ชม อย่างมันนะถ้าเล่นกับเพื่อนเล่นสู้กับเพื่อนนี่มันเลยนะ นี่ก็จะวันนี้นะ แค่นี้ก็พอโอเคชิโนบุนะครับ นี่มีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยโอเคกดค้าง พุ่งนะครับโอเค อะไรเนี่ยไม่รู้ อ๋อต้องมีอะไรข้างบนเนี่ยหรือว่ายังไงวะโอเค นี่บินได้นะครับเหมือนในอนิเมะมันก็จะล็อกเป้าหมายด้วยนะดู นี่อ๋อฟันไฟฟันมานะครับต่อมาก็คือ ทันจิโร่นะครับพระเอกของเรานั่นเองนี่ปานวารีนะ นี่เสียงน้ำ ผมก็ คิดว่าน่าจะมีปานวารีอย่างเดียวมั้งไม่แหละนี่ก็จะมานี้นะครับดูโอ้โหโคตรเท่เลยท่านผู้ชมโอ้โหยาวเกิน พอแล้ว เดี๋ยวดูดิมีท่าอื่นเอ้ยดูดิว่ามีปานอันอื่นหรือเปล่า หรือว่าเขาแยกประเภทดาบของทันจิโร่มาเลยวะแบบปานอันนี้ปานอันนี้อีกอันหนึ่งน่าจะนะครับ โอเคต่อมาก็คือดาบ อ๋ออสูรข้างขึ้นอันดับที่1นะครับ มา มีท่าหรือเปล่า อ๋อลืมแล้วครับผมเราต้อง เป็นอสูรก่อนนะเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเป็นอสูรนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับผ่านดาบนี้ก่อนมา นี่ดาบอะไร ความรักหรือเปล่า นี่ก็จะมานี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับมา ต่อมานะครับอ๋อนี่คือดาบนะดาบธรรมดาดาบไว้ซ้อมนะน่าจะ ดูอันนี้ก่อนมันคืออะไรอ๋อดาบซ้อมนะครับ ไม่มีท่าเลยดาบซ้อมโอเค มา อันนี้ของ โทมิโอะใช่ไหม มีกระบวนการอ๋อของกิยูนั่นน่าจะ ใช่ไหม ใช่แหละ เสาหลัก กิยูนั่นเองนะครับ ก็ผมว่าทรงน่าจะคล้ายๆกับซันจิโร่นะโอเคใช่แหละนะครับ อาจจะมีท่าแตกต่างกว่านี้นะครับโอเคดาบมาดาบอะไรเนี่ย ดาบของ โกโอดาบทองเราไม่รู้ชื่ออะไรนะโอเคขอโทษที่ น่าจะแลกของได้ด้วยนะผมว่าเนี่ยลองแลกของดูดิ โอ้แลกดาบได้นะโอเค มา กดผิดกดผิดกดผิดท่านผู้ชม มาโอ้ทันจิโร่นี่หว่า มาดีทันจิโร่อยากลองว่ะ นี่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 ก็พวกม็อบก็จะสามารถใช้ท่าทางได้ด้วยนะเหมือนที่เราใช้นะครับผมก็บอกเลยโคตรเด็ดเลยท่านผู้ชม นะครับก็ต่อมาก็คือดาบของปานความรักใช่ไหม ใช่แหละท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้ อีกท่าหนึ่งโอเค แล้วก็เคียวนะ นี่เคียววิญญาณนะ โคตรเท่เลยท่านผู้ชมดู มีพวกวิญญาณล้อมรอบด้วยนะ เปลี่ยนท่า นี่ดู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  โคตรเท่ท่านผู้ชม อะไรเนี่ยอ๋อวิญญาณเหรอถ้าเดินผ่านมันก็โดนใช่ไหม โอเค โอ้โหท่านผู้ชม อันนี้อะไร โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานั่นก็คือดาบอะไรก็ไม่รู้นะครับผมไม่ค่อยรู้นะดูแต่ซีซั่นแรกนะครับ ดาบพิฆาตอสูรก็ไม่ค่อยได้ตามนะครับแต่เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้คือมาที่หนึ่งเลยในการทำกราฟิกนะครับแบบสวยมากเลยนะผมก็เห็นเลยนะ นี่ท่าก็จะมานี้นะครับโอเค อันนี้ดาบอะไร อ๋อดาบของเซนิสึใช่ไหม ถ้าเดานะถ้าเดา ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคก็จะมานี้มา นิชิรินนะครับดาบนิชิริน โอ้โหไฟไฟไฟดูโคตรเท่เลยท่านผู้ชม นิชิรินนี่ของ อะไรนะ ที่สามารถจัดการเกือบจัดการมูซันได้นะที่มูซันกวาดกลัวใช่ปะไม่รู้ผมจำผิดหรือถูกนะครับ โอ้โห อีกทีดิ โอเคก็จะแบบนี้นะครับ มาดาบอันแรกกันนั่นคือดาบอะไร หมอกใช่ไหมเสาหลักหมอกใช่ไหม นี่ก็จะมานี่พอนะโอเคเดี๋ยวขอเสกโกเลมมา นี่โคตรเท่เลยดาบนี้โฟโกนะครับผมอะไรนะมันว่า นิชิรินเหรอนิชิรินโฟโกนะครับโฟโกหรือเปล่าโอ้มีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะโคตรสวยเลย นี่ดูโคตรสวยเลยท่านผู้ชม อะไรเนี่ย ปั๊บว่าแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ไปดูท่าทางเนาะถ้าอยากดูท่าทางก็เปิดมุมมองที่2ดูเอาหน่อยครับ โอเคต่อมาคือดาบอะไร วินทูนะครับวินอะไรไม่รู้นี่แหละประมาณนี้นะครับ นี่เสด็จลงมาแล้วโอ้โหมาต่อมา ดาบอะไรวะไม่มีท่าทางนะ อุ้ย อ๋อมันก็จะ กลายเป็นดาบนี้นะครับเหมือนกับเรา พัฒนาพลังตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ดาบมันก็จะดำนะครับโอ้โห นะครับก็จะมานี้นะครับดูก็เหมือนดาบโฟโก้นั่นแหละแต่ว่ามันจะมาก่อนจะเป็นดาบโฟโก้นะครับ โอ้โหมังกรนะครับ ดู มาต่อมาดาบอะไร ปานน้ำใช่ไหม โอเค ประมาณนี้นะครับโอเคมาต่อมาก็คืออะไรนะเขาเรียกอู่อะไรนะฟูฟูอะไรนะจำไม่ได้นะครับ นี่ท่าตีนะครับ นี่ ผักใช่ไหม นี่ท่านผู้ชมอีกท่าอีกท่า โอเคประมาณนี้นะครับ นี่ดาบอะไรวะ ดาบน้ำแข็ง เฮ้ยตัวไหนใช้น้ำแข็งวะ นี่ก็จะมานี้นะครับ เดี๋ยวไปใกล้ๆดิ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ดาบต่อมาดาบของอสูรข้างขึ้นนะเดี๋ยวผมก็ค่อยจะใช้ให้ดูนะครับว่าจะใช้ยังไงนะขอรีวิวนักล่าอสูรก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมั่วตัวเอานะครับผมก็เป็นคนที่แบบเวลาอะไรมั่วๆนี่ผม แบบไปเลยนะครับไปไม่ถูกเลยนะครับ โอเคดาบแรกดาบของอะไร สลักหมอกใช่ไหมหรือว่าพัฒนาขึ้นท่าทาง อ่าฮะ โอเคดาบต่อมาก็ดาบของซันจิโร่นะครับ ซันจิโร่ปานตะวันปานไฟใช่ไหม น่าจะโอ้ยมีหมูด้วยท่านผู้ชมดู โอ้ยขี่ได้ด้วยท่านผู้ชม น่ารักมาก โอเคทันจิโร่คุง อันนี้ปานน่าจะปานแสงเอ้ยปานตะวันหรือว่าปานไฟเลยเนาะเพราะทันจิโร่มันสามารถใช้ได้ทุกปานเลยนะครับใช่ไหม นี่ก็จะมานี้ครับมาท่าทางท้าย เด็ดอะ นี่เด็ด ไม่โดนแล้วโอเคต่อมาก็คือดาบอะไร อ๋อไม่ใช่ไอ้ที่ งวงๆนะไอ้เขาเรียกอะไรนะโอ้มีท่าทางด้วยนะ ที่เราต้องหมุนก่อนนะครับก่อนใช้นะครับ ลูกตุ้มลูกตุ้มนะครับ ก็จะมานี้พอนะครับโอเคต่อมาก็คืออะไรของอากาศะนี่มาแล้วผมก็เข้าช่วงของอาวุธของเหล่าอสูรนะครับมา เดี๋ยวขอเอาเคลียร์พวกนี้ออกก่อนนะครับ ก็วิธีการใช้งานอาวุธของอสูรนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปที่นี่ผม เป็นรูปเลือดนี่เลือดของมูซันนะครับให้ท่านผู้ชมกินไปเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราเป็นอสูรแล้วนะครับผมก็จะไม่สามารถกลับเป็นคนได้นะครับถ้าเราโมเอาชีวิตรอดคือถ้าเราพบม็อบพวกนักล่าอสูรเราก็จะตุยกันเลยนะโดนใช้กระบวนท่าแบบโอ้โห รัวๆเลยนะท่านผู้ชม มานะครับดาบอันแรกที่เราไม่ได้วิวนี่ดาบของข้างขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับของ คูชิโบใช่ไหมโอเค มาน้ำแข็งแล้วก็อะไรที่ตีอ่ะเขาเรียกอะไรอันนี้น่าจะไม่เกี่ยวนะ ใช่ไหมเดี๋ยวขอลองก่อนดิ อันนี้เป็นชุดนะครับมูซันใช่เปล่า มาแล้วผมดาบของโคชิ โบนะครับมา กดค้างนี่ปาน อะไรนะจันทรานะครับ โหโคตรสวยเลยท่านผู้ชมก็ทำมา นี่นะครับ ต่อมาดาบพัฒนาขึ้นเนี้ยคล้ายๆต้นนิ้วเลยท่านผู้ชม นี่ฟันดูดิ โอ้โหสองสามทีตุยเลยนะครับไปคุยกับรากมะม่วงเลย นี่อัปเกรดนะครับ ปานจันทราอัปเกรดครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโคดีนะ ฟันปกติดูนี่โอเคจากมานี้มาโอเคต่อมาก็ของมือซันนะครับ นี่น้ำแข็งนะครับมาเห็นท่าทางดู นี่ทำให้ลอยนะครับ โอ้โหลอยหมดเลยเหรอเมื่อกี้ท่านผู้ชม อันนี้อะไรชาอ๋อระเบิดไอ้ทุบพื้นนะครับ โอเค นี่นะครับผม โอ้โห นี่ลอยหมดเลยท่านผู้ชมสังเกตดูโอ้โหพลังอำนาจเหลือล้นนะครับอากาศะ ต่อมาคือกองนะครับนี่ตีก็จะมี damage ออกมาด้วยนะลมนะครับ นี่ดูมีท่าทางไหม ไม่มีนะครับโอเคต่อมาก็คือ Demon King นะครับ นี่ใช้ท่าทางได้ด้วยเฮ้ย น่าจะฟันแบบคล้ายๆสุกุนะนะครับ มีท่าทางหรือเปล่ามีนะครับเอ้ยมีการมีท่าอื่นหรือเปล่า ใช้เลือดนะ โอเค สายฟ้านะครับนี่ได้อะไรเนี่ย นะครับ โอเคต่อมานั่นคืออะไร ประมาณนี้พอนะ ต่อมาก็คืออะไร โบค่าอ๋อหมวกหรือว่าหน้าอะไรไม่รู้โอเค ต่อมา คืออะไรวะ ปลาเหรอ ประมาณนี้นะ ของมูซันนะอันนี้ ไม่มีอะไรนะครับประมาณนี้นะครับผม อันเลขกันก่อนเดี๋ยวขอเซ็กโกเลมแป๊บหนึ่งนะมา ยาริ ใช้อะไรไม่ได้นะครับโอเคประดับนะครับ อันนี้น่าจะใส่ใช่ไหม โอ้โห ต่อมาคือ นี่โอ้โหท่านผู้ชม ดู เปิดมิติออกมาด้วยนะ เหมือนที่เขาใช้กับทันชิโร่กับเพื่อนทันชิโร่ ซีซั่นล่าสุดหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมยังไม่ดูนี่โอ้โห อีกทีนึงมันเกินท่านผู้ชมของโรยไปด้วยนะ โอเคต่อมาของอะไรบอล ฮะมีท่าป่ะไม่มีนะครับไอ้ตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อน อ๋อเนซุโกะชุดนักเรียนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับมาต่อมาก็คืออะไร อะไรนะเมื่อกี้เห็นอะไรเนาะ นี่ อันนี้ของอะไรวะ อ๋อน่าจะใส่ นี่มาดูใส่ครับของมูซันใช่ไหม ยาบะใช่ไหม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไม่มีนะครับโอเค ซัมมอนโกเลมก่อนคืออะไร โอ้โห ลมนะครับท่าลมวันนี้ ทันเดอร์สายฟ้า อ๋อของปีศาจหลายอารมณ์แน่นอนเลยผมว่า ครับก็จะมานี้มาโอเคต่อไปนะนั่นคือมืออะไร ตัวอะไรวะ โอเค โอ้โหเชิญอสูรมาได้ด้วย นะครับ คลิปนี้ยาวแน่นอนไม่ต้องห่วงยาวแน่นอนนะครับ วันศุกร์เอ้ยวันเสาร์สบายๆชิวๆกันนะครับผม ต่อมาคืออะไรเนี่ย ของมูซันนะน่าจะเป็นที่ประดับมากกว่าใช่ไหม ใช่นะครับ ดูนะครับ เอ้าไม่รู้นะครับโอเคใช่นั่นแหละ หรือว่าเราถือเมื่อกี้วะโอเคมา ของอะไรนะเนี่ย ของ เอ็นมุใช่ไหมมันชื่อ โอ้โห อะไรเมื่อกี้ นี่มาดูนักล่าสุดมาแล้วนะครับจัดการเรียบร้อยนะครับ ดูนี่ตัวประกอบนะครับโอเคต่อมาก็คือ อะไรนะปีศาจข้างขึ้นที่มันมีหลายอารมณ์อะ โอเคต่อมาคืออะไร ปืนนะครับ ยิงรัวซะด้วยสิ อันนี้อะไรเศษกระสุนโอ้ไม่ใช่ไม่เกี่ยว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสกอสูรมาครับ อ๋อตามเรานั่นเองนะ เดี๋ยวลองสั่งงานดูดิ นี่โอ้โหโอ้โห ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะโอ้วัดมันเป็นถาวรเหรอ โอเคก็จะประมาณนี้นะอันนี้ที่ประดับผมรู้ว่าที่ประดับแน่นอนของโดมะนะครับใช่ไหม ถ้าสะกดเสียงผิดก็ขอโทษด้วยนี่น้ำแข็ง นะครับ อันนี้ประดับแน่นอนโอเคนะครับ อันนี้อะไร อะไรครับ อย่าปล่อยใยเหรอสไปเดอร์แมนเหรอ โอ้โห ของเนซุโกะหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่เดี๋ยวดูก่อนนี้ ไม่ใช่นะครับของใครไม่รู้ ดู นะครับก็จะมานี้โอเคต่อมาอะไร อ๋อของตัวไห่นะครับผมนี่เรียกปลามาด้วยนะ โอ้โหอสูรยักษ์นะครับ ดู ท่านผู้ชม นี่อะไรเนี่ย ไผ่น้ำแข็งเหรอวะ อันนี้ต่อมาของอะไรนะ จำไม่ได้แล้วไอ้ที่น้องของ คนที่ใช้ปานใช่ไหมหรือว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ของสองพี่น้องนะครับ ที่ใช้เลือดนะครับ ที่ใช้อาวุธคล้ายๆเลือดนะครับ ใช่ป่ะไม่รู้นะครับ โอเค ท่าทางอะไรอีก ของตัวผมเขียวนะตัวนี้นะ ในภาค ย่านเรืองรมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พวกยูนิฟอร์มก็เดี๋ยวขอยกตัวอย่างสัก 2-3 อันก็พอเนาะเดี๋ยวคลิปยาวเกินนะครับ อันนี้นะเอาอันแปลกๆดีกว่าผมชอบอันแปลกๆมากกว่า เอ้ยใส่ยังไงวะ นี่ก็จะมี ลายแขนนะครับ ก็จะมานี้นะครับมา อันนี้ชุดของไอตัวหลายอารมณ์นะครับ ไบโพล่าใช่ไหม โอเคใส่ติดแล้วนะครับ ก็สุดท้ายผมเราก็มาดูพวก ม็อบกันเลยนะครับ มาม็อบคือมีหลายอย่างมากมีหลายตัวมากมีเยอะ จริงๆนะครับ ใส่วัวหมูป่าดีกว่า โอเค ส่วนม็อบก็ประมาณนี้อูดูโคตรเยอะท่านผู้ชม ผมก็จะยกตัวอย่างสุ่มๆเลยนะมาตัวเลขตัวอะไร อ๋อมันโดนเสร็จไม่ได้ลืม นี่ก็จะอะไรไม่รู้อ๋ออสูรหลายอารมณ์นะครับ ต่อมาก็อะไรเนี่ยอสูรอะไรเนี่ย monster อ๋อขี่ได้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นอสูรที่ขี่ละ โอเค เราทำตามภารกิจเราก็ได้ดาบมาครอบครองนะเล่น Survival ก็ได้นะน่าจะสนุกนะ เพราะจะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับ โอเค ต่อมา อ๋อ อสูรตัวนี้ โอเคเสาหลักนะครับ โอ้โหปะทะกันแล้ว ไม่ใช่ท่าทางกับพวก ใช้ท่าทางดิ โชว์หน่อย โชว์หน่อย นั่นแหละ นั่นแหละ นะครับ ตัวประกอบนะครับ โอเค นี่คนที่ฝึกฝนทันจิโร่ใช้ปานวารีนะครับ อันนี้ร่างทันจิโร่ โดนมูซันครอบงำนะ ใช่ปะ มีปะทะกันแล้วนะครับ ตุยนะครับ เก่งเกินนะ นี่ทันจิโร่ร่างธรรมดานะ นี่ โอ้โห โอ้โห ใช้กระบวนท่าด้วย ปานวารีนะครับ ทันจิโร่ร่างปานวารีนะครับ ใช่ไหม ใช่แหละ นะครับ โอ้โห โอ้โห ยังมันเลยท่านผู้ชม อ๋อ ต่อมาก็จะน่าเป็นอสูรนะ อ๋อ อสูรอะไรนะ ที่มันเป็นครอบครัว นั่นแหละ ด้านนี้ช่องสุดท้ายเลยนะ รอบนี้ช่องสุดท้ายแล้ว มา ก็ที่เหลือท่านผู้ชมไปลองดูนะ สนุกมากเลยนะ สำหรับผมผมคิดว่านะ เล่นกับเพื่อนก็ดี เอาชีวิตรอดก็ดีนะ ก็มี quest ให้ทำด้วยนะ นี่อะไรนะ คนใช้ปานตะวันคนแรกนะครับผม ตอนแก่แล้วนะครับ ที่ vs กับโคคุชิโบตอนลมหายใจสุดท้ายนะครับใช่ไหม นี่ครับผมอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยอสูรอะไรวะโอ้ยโดนเน็ตเนาะนึกว่าโดนเน็ตได้ตกใจหมดนะ โอเคนะครับต่อมาคือเนซุโกะนะครับโอเคก็เป็นตัว เอ้าหยิบผิดมานี่ครับผมเสาหลัก ที่เก่งที่สุดนะน่าจะ โอ้โหเด็กเว้น ลุมกันเลยครับตอนนี้ลุมสกรรมกันเลยนะ อากาศะนะครับดูอากาศะก่อน นี่อากาศะใช้ท่าทางน้ำแข็งนะครับนี่เรโกคุนะครับผม นี่ใช้ท่าทางเลยนะครับก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของ add-on นะครับ ก็ add-on ก็มีประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหา add-on ดีๆเจ๋งๆแบบนี้มาฝากผมก็สำหรับผมก็ขอลาไปก่อนนะผม bye ไปแล้วไปคุยแชทกับแฟนต่อละเมื่อกี้แฟนโทรมานะครับ แกทำพวกของฉันเลยพวกนักล่า